I had to
นายแพทย์โรเบิร์ต
have
มอนโกเมอรีศัลยแพทย์ปลูกถ่ายหัวใจรุ่นบุกเบิก
7 cardiac arrests
ผู้มี ความชื่นชอบในงานของตัวเองอย่างลึกซึ้งซึ่งเกิดจากการที่ต้องต่อสู้กับอาการของโรคหัวใจมาก่อนกล่าวว่า
and almost died before I could even qualify to be listed
เขาต้องผ่านภาวะหัวใจหยุดเต้นถึง
for
7 ครั้ง
because
และ เฉียดตายมาก่อนนะคะ
once you're put on the list,
ถึงจะได้มีชื่ออยู่ในบัญชี รายชื่อรอ
you have to be so sick
รับการปลูกถ่าย เพราะการที่จะมีชื่ออยู่ในบัญชีนี้ได้จะต้องเป็นผู้ป่วย
in order to actually
ที่มีอาการหนักมากเท่านั้นค่ะในปี
have a
2028 เขาได้รับหัวใจดวงใหม่และมีโอกาสที่จะสานต่องานของเขาเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอวัยวะทั่วโลก ด้วยกระบวนการ Xenotransplantation ซึ่งเป็นกระบวนการปลูกถ่ายอวัยวะหรือเนื้อเยื่อของมนุษย์ด้วยอวัยวะของสัตว์ โดยส่วนใหญ่จะใช้อวัยวะของสุกร และยีนของพวกมันได้รับการแก้ไขเพื่อลดความเสี่ยงที่ร่างกายจะปฏิเสธอวัยวะหลังการปลูกถ่ายอีกด้วยค่ะ
So many people die even before they get listed. And then when they get listed in the United States for transplant,
นายแพทย์ มอนโกเมอรีกล่าวต่อ ไปว่า มีผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตก่อนที่จะมีชื่ออยู่ในบัญชีรอรับบริจาค
only a third of the people will actually receive
และมีเพียง 1 ใน 3 ของผู้ที่มีรายชื่อในบัญชีนี้เท่านั้นที่จะได้รับการปลูกถ่าย
the other two-thirds.
ส่วนที่เหลืออาจจะป่วยเกินกว่าจะได้รับประโยชน์จากการปลูกถ่าย
Renal function dependent.
หรือไม่ก็เสียชีวิตไปก่อนนะคะ
The
หลังจากการปลูกถ่ายหัวใจ
xenotransplant,
นายแพทย์มอนโกเมอรีซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าสถาบันการปลูกถ่ายอวัยวะของ
there will be about where the urine.
NYU Langone ได้มุ่งศึกษาผลกระทบของกระบวนการ Xenotransplantation ในร่างกายมนุษย์
In 2022, the Capuano family became a part of Montgomery's research program
ในปี 2022 ครอบครัวคา ปูอาโน กลายเป็นส่วนหนึ่งของ โครงการวิจัยของนายแพทย์มอนโกเมอรี
after Alva Capuano
หลังจากที่อัลวาคาปูอา
suffered irreversible brain damage.
โนต้องทนทุกข์กับภาวะความเสีย หายทางสมองที่ไม่สามารถ
Her family donated Capuano's body to xenotransplantation trials.
รักษาให้หายได้ครอบครัวของเธอบริจาค ร่างกายของคาปูอาโนเพื่อการทดลองกระบวนการปลูกถ่าย Xenotransplantation ซึ่งทีม
As her son Tim Capuano explains, contributing to medical research has been one of her final wishes.
คาปูอาโนลูกชายของเธออธิบายว่าการมีส่วนร่วมในงานวิจัยทางการแพทย์ ถือเป็นหนึ่งในความปรารถนาสุดท้ายของคุณแม่ของเขา ทั้งนี้อัลวาได้รับการปลูกถ่ายหัวใจหมูและมีชีวิตอยู่กับหัวใจนั้นเป็นเวลา 3 วันค่ะ
Very successful in terms of
ทีมลูกชายของอัลวากล่าวว่าการผ่าตัดปลูกถ่ายครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในแง่ของข้อมูลที่
and
สามารถรวบรวมได้นะคะ
throughout the
Hour.
และหัวใจนั้นสามารถเต้นรัวและทำงานได้อย่างราบรื่นตลอดระยะเวลา 72 ชั่วโมงจนกระทั่งการทดลองสิ้นสุดลงค่ะ ในปี 2023 นายแพทย์มอนโกเมอรีและทีมงานของเขาได้ทำการผ่าตัดปลูกถ่ายไตหมูให้กับชายคนหนึ่ง ซึ่งไตนั้นสามารถทำงานในร่างกายผู้ป่วยได้เป็นเวลา 2 เดือน โดยที่ร่างกายของเขาไม่แสดงอาการปฏิเสธอวัยวะของสัตว์ที่ปลูกถ่ายเข้าไปค่ะ
This is one step forward, for a solution to the organ shortage worldwide.
นายแพทย์มอนโกเมอรี
And
กล่าวว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอวัยวะทั่วโลก
I think then the next steps are to accomplish those
เขาคิดว่าขั้น ตอนต่อไปคือการทำการทดลองในมนุษย์ให้สำเร็จและแสดงให้เห็นว่าไตเหล่านี้ยังสามารถทำงานได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งบุคคลจะได้รับประโยชน์จากไตที่ได้รับปลูกถ่ายมาค่ะ
trials in living humans and demonstrate that these kidneys last a period of time where the person benefits from it.
ศัลยแพทย์จาก NYU ผู้นี้กล่าวส่งท้ายว่า เขาจะยังคงพยายามต่อไปเพื่อค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอวัยวะที่เพิ่มมากขึ้น และว่าตัวเขาเองยังโชคดีพอที่สามารถรอดชีวิตมาได้ค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ